아, 아, 음, Money. 약간 다들 즐겨 들을 수 있는 노래여서 되게 hype해요. Hype해지는 에너지가 있어서. 아, 엉덩이 이렇게 탁, 탁, I can live without some money, money, 쿵, 쿵 여기가 포인트예요. 제 영상 봐주셔서 너무 감사하고요. 항상 관심 가져주셔서 또 감사합니다. 사랑합니다. 또 봐요. 어? 잘못했어. <laughs>
นั่นก็เป็นคลิปให้สัมภาษณ์ล่าสุดของน้อง Lisa นะคะ ออกทางช่อง L Korea ค่ะ ถ้าใครสนใจไปหาดูได้นะคะ จากการที่ L Korea เอาน้อง Lisa ขึ้นปกแมกกาซีนล่าสุด และยังมีคลิปคำสัมภาษณ์นะคะ น่ารักมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นการตอบโดยการเลือกอีโมจิ สดใสทีเดียว ครั้งหนึ่งนะคะ จากจะขอขอบคุณทุกๆ Subscribe ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ แชร์ มันเป็นกำลังใจอย่างมากค่ะสำหรับคนทำคอนเทนต์ จะตั้งใจหาคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนอต่อไปค่ะ และวันนี้นะคะ คุณสมบัติของคนสำเร็จข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ โค้ชพี่น้อยจะขอหยิบเอามาจากข้อคิดเห็นของคุณการเดินทาง เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่ช่วยแกะกลยุทธ์คนสำเร็จ ซึ่งก็ตรงกับกลยุทธ์คนสำเร็จทั่วโลกที่เขามีกันนะคะ คือการบริหารจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ที่มี keyword คำหนึ่งนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ บอกว่าเวลาขี้เกียจของน้องแทบไม่มีเลย ตรงนี้นะคะ อยากจะชี้ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อเราทำงานที่เรารักอย่างสนุกสนาน ทำงานเหมือนไม่ทำงานมันก็เพลิดเพลิน แถมมันยังออกมาดีอีกต่างหาก ล่าสุดการกลับมาฉลองวันเกิดที่เมืองไทย เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ว่าน้องเนี่ยพอ land เสร็จนะคะ ก็ไปทานข้าวที่ร้านหมูกระทะกับเพื่อนๆกับครอบครัวเลยทันที และหลังจากนั้นนะคะ กิจกรรมต่างๆของน้องก็มีไม่เว้นแต่ละวัน แล้วแต่ละวันก็ไปตั้งหลายที่ แถมในฐานะ Global Brand Ambassador ของเซลีน ก็แวะไปช็อปเซลีนตั้งสองครั้ง เรียกได้ว่างานหลวงไม่ขาดงานราษฎร์ไม่บกพร่อง ทำทุกอย่างด้วยความสนุกสนานไหลลื่น ทั้งเวลาคุณภาพกับเพื่อน แล้วยังพาคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่ลูกเป็นการส่วนตัว แต่สร้างความประทับใจให้กับพนักงานที่ร้านอาหารเป็นที่สุด ก็จากบรรยากาศกันเองน่ารักของน้องแบบไม่ถือตัวกับพนักงาน ยิ่งสร้างความประทับใจให้ เอฟ ซี ที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยอีกต่างหาก ยังนำมาบอกกล่าวไม่หมดนะคะ ทั้งหมดน้องทำไปด้วยความสดใส ยังกระปี้กระเป๋าอยู่เสมอ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ที่มีโอกาสได้กลับบ้านในรอบสามปี ยังมีเวลาไปเยี่ยมหลานของพี่นิคุณเบบี้บลิงอีกต่างหาก เห็นหรือยังคะ คนคุณภาพ กับการจัดการเวลาได้เปี่ยมคุณภาพ กับกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ยังเล่าให้ฟังไม่หมดด้วยซ้ำนะคะ วันนี้โค้ชพี่น้อยก็เลยจะถือโอกาสนำวิธีการบริหารเวลาของคนประสบความสำเร็จมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ซึ่งภาพประกอบนี้มาจากหนังสือของโค้ชพี่น้อยเองชื่อมาปล่อยปลาดาวกันเถอะ ซึ่งว่าด้วยแนวคิดว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเราเองมีความสุข และสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ โดยวิธีการนะคะ เราก็จะแบ่งกิจกรรมต่างๆที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ มาหยอดช่องต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นสี่ควอดแดนนะคะ ข้างบนจะเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ข้างล่างจะเป็นเรื่องไม่สำคัญ จากนั้นขีดแบ่งตรงกลางเนี่ยนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นเรื่องเร่งด่วน ฝั่งขวาเป็นเรื่องไม่เร่งด่วนค่ะ วิธีการก็คือเรื่องไหนด่วนสำคัญเราจะอยู่ช่องซ้ายบนนะคะ มันเป็นเรื่องที่ต้องทำตอนนี้ ไม่ทำไม่ได้แล้ว แล้วยังต้องทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดความเสียหายหรือแก้ไขอะไรไม่ทันการ ทีนี้ถัดมาช่องขวาบนนะคะสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ตรงนี้เราจัดตารางเวลาได้ค่ะ ว่าสมควรที่จะทำวันไหนเพื่อไม่ให้พลาด แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเราต้องทำด้วยตัวเองนะคะ หรือหากจะมอบหมายต้องมั่นใจค่ะ ว่าคนนั้นเราไว้ใจได้ คนนั้นเนี่ยเป็นมืออาชีพ ส่วนล่างซ้ายนะคะ เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ เราอาจจะมอบหมายใครบางคนไปทำแทนได้ อย่างเช่นท่อน้ำประปาที่บ้านแตก เราอาจจะโทรเรียกช่างให้ไปทำแทนเรา มันต้องจัดการเวลานั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเร่งด่วน แต่เราไม่จำเป็นต้องไปทำเองแบบนี้เป็นต้น ส่วนช่องสุดท้ายช่องล่างขวานะคะ ช่องนี้แหละอยากจะให้เพื่อนๆมาพิจารณา เราต้องเลิกทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ไถโซเชียล ดูซีรีส์ ดูข่าวลบๆ ที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง แถมทำให้เสียเวลาเสียอารมณ์อีกต่างหาก เรื่องที่ไม่เร่งด่วนไม่สำคัญต่างๆ เราต้องเลิกแล้วนะคะ เอาเวลาไปทำกิจกรรมดีๆ เพื่อการพัฒนาตัวเอง แบบน้อง Lisa เต็มไปด้วยตารางการฝึกฝนตัวเอง แล้วทำให้ตัวเองดีขึ้น มันจะดีหรือไม่ดีคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมครั้งหน้านะคะ กรุณากดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามครั้งต่อไป